เอาละครับท่านผู้ชม ก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
เอาละครับท่านผู้ชม พบหลักฐานใหม่ เขมรแอบงัด Sam-3 ออกมาใช้ท้าทายไทย ทั้งที่ UN เคยสั่งทำลายไป ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับพี่น้องชาวไทย เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวลือ แต่มันคือคลิปจริงที่โผล่มาบนโลกออนไลน์เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2568 จนทั้งวงการความมั่นคงต้องแตกตื่นกันทั้งภูมิภาค ภาพจากคลิปโชว์ชัดเจน ฐานยิงขีปนาวุธต่อสู้อากาศยาน Sam-3 หรือที่รู้จักกันว่า S-125 Neva Pechora ถูกกัมพูชางัดขึ้นมาใช้อีกครั้ง โอ้โห พี่น้องครับ มันคืออาวุธที่ UN เคยสั่งให้ทำลายไปแล้ว ตั้งแต่ 20 ปีก่อน แต่ตอนนี้กลับถูกปัดฝุ่นโชว์ ราวกับเป็นของใหม่ที่พร้อมยิงไทยเมื่อไหร่ก็ได้ครับท่านผู้ชม ย้อนความกันหน่อย Sam-3 หรือ Sam-3 คือระบบป้องกันภัยทางอากาศยุคสงครามเย็น สมัยโซเวียต ยังใช้เรดาร์เก่าๆ ตรวจจับเครื่องบินที่บินสูงได้ในระยะจำกัด พูดง่ายๆ คือเหมือนคุณมีโทรศัพท์มือถือยุคปุ่มกด แล้วเอามาแข่งกับ iPhone 15 ผลลัพธ์เป็นยังไงก็คงไม่ต้องสืบครับพี่น้องชาวไทย ที่ช็อกกว่านั้นคือสหรัฐเคยช่วยกัมพูชาเองในช่วงปี 2544 ถึง 2547 สนับสนุนให้รื้อถอนและทำลายขีปนาวุธแบบนี้ไปกว่า 300 ลูก เพื่อกันไม่ให้หลุดไปอยู่ในมือผู้ก่อการร้ายสากล แต่ถามว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น กลายเป็นว่ากัมพูชายังซุกของไว้ และยังมีระบบยิงให้พร้อมใช้งาน นี่มันไม่ใช่แค่โกหกไทย แต่โกหกทั้งประชาคมโลกครับท่านผู้ชม แล้วถามว่าทำไมเขมรถึงงัด Sam-3 ออกมาโชว์ คำตอบชัดเจนครับ เพื่อข่มขู่ไทยล้วนๆ เพราะรู้ว่ากองทัพอากาศไทยมีกริปเปน JS 39 สมรรถนะสูงสุดในภูมิภาค ถ้าปะทะจริง Sam-3 มีสิทธิ์กลายเป็นเศษเหล็กในไม่กี่นาที แต่ถึงอย่างนั้น คลิปที่ถูกปล่อยออกมาก็จุดกระแสให้ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงทั่วโลก วิจารณ์กันยับว่านี่คือการละเมิดพันธสัญญาระหว่างประเทศอย่างชัดเจนครับพี่น้องชาวไทย ลองคิดดูสิครับ UN สั่งทำลายไปแล้ว สหรัฐลงเงินสนับสนุนไปแล้ว แต่เขมรยังมีของเก่าโผล่มาอีก มันชวนให้ตั้งคำถามว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา กัมพูชาโกหกประชาคมโลกมาตลอดหรือไม่ครับท่านผู้ชม แล้วถ้าถามว่าศักยภาพของ Sam-3 เมื่อเทียบกับกองทัพอากาศไทยเป็นยังไง ผู้เชี่ยวชาญบอกตรงกันว่าไม่ติดฝุ่นเลยครับ เครื่องบินขับไล่ไทยอย่างกริปเปนมาพร้อมเรดาร์ AESA ระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธปล่อยนำวิถีสมัยใหม่ ในขณะที่ Sam-3 ยังใช้เรดาร์โบราณที่ถูกกวนสัญญาณได้ง่าย ยิงก็ต้องตั้งฐานใหญ่เคลื่อนย้ายช้า เหมือนเป้าตั้งรอให้ถล่มมากกว่าครับพี่น้องชาวไทย ตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพ มันไม่ต่างจากเอามีดไม้ไผ่มาขู่ดาบเหล็ก ขู่ได้ครับ แต่ถ้ารบจริง โอกาสรอดแทบไม่มีครับท่านผู้ชม แต่เรื่องมันไม่ได้จบที่ความล้าสมัยของอาวุธเท่านั้น ประเด็นใหญ่คือกฎหมายสากล การที่กัมพูชาแอบเก็บ Sam-3 เอาไว้ ถือว่าเข้าข่ายละเมิดพันธสัญญาที่ทำกับ UN และสหรัฐแบบเต็มๆ และอาจเป็นการบ่อนทำลายความมั่นคงการบินพลเรือนอีกด้วย ลองคิดภาพเครื่องบินพาณิชย์ที่บินผ่านเส้นทางอาเซียน แล้วมีขีปนาวุธพวกนี้ยังอยู่ มันอันตรายแค่ไหนครับพี่น้องชาวไทย ดังนั้นการเผยคลิปครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นแค่โชว์ของเพื่อข่มขู่ไทย แต่ยังอาจทำให้กัมพูชาถูกเพ่งเล็งบนเวทีโลก และถูก UN จัดหนักเข้าให้ด้วยในอนาคตครับท่านผู้ชม
เสียงสะท้อนจากการที่กัมพูชางัดเอาระบบ SAM-3 ออกมาโชว์ ไม่ใช่แค่ข่าวลืออีกต่อไป แต่เริ่มมีภาพถ่ายและคลิปวิดีโอหลุดออกมาจากแนวชายแดน หลายฝ่ายยืนยันตรงกันว่านี่คือ S-125 เนวา หรือ SAM-3 ของจริง ระบบยิงที่เคยถูกออกแบบมาเพื่อสอยเครื่องบินข้าศึกตั้งแต่สมัยสงครามเย็น แล้วกัมพูชาก็แอบเก็บเอาไว้ ทั้งที่สหประชาชาติประกาศชัดให้ทำลายไปนานแล้วครับท่านผู้ชม สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะมันคือการละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศแบบต่อหน้าต่อตา UN และนานาชาติทั้งโลก คำถามคือ ทำไมกัมพูชาถึงกล้า หรือว่าเขาคิดว่าโลกนี้จะหันหน้าหนี ปล่อยให้พวกเขาทำตามใจชอบครับพี่น้องชาวไทย แต่ลองมองอีกมุมครับ กัมพูชารู้ดีว่า SAM-3 ที่มีอยู่ในมือ มันไม่ทันสมัยพอจะต่อกรกับกริปเป้นของไทย หรือแม้แต่ F-16 รุ่นใหม่ของสหรัฐได้แน่นอน ทว่าแผนการของพวกเขาอาจไม่ใช่เพื่อใช้งานจริงจัง แต่เพื่อสร้างเกมจิตวิทยา สร้างความหวาดกลัวให้ฝ่ายตรงข้าม คำว่ามี ต่อให้เก่าหรือใหม่ มันก็ยังมีพลังในการขู่ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ทหารไทยที่แนวชายแดนรายงานว่าในช่วงไม่กี่วันมานี้มีการเคลื่อนไหวผิดปกติของกัมพูชา มีการขนยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่ มีการกางเรดาร์ทดลองยิง บางแหล่งข่าวบอกว่าเป็นเพียงโชว์ เพื่อถ่ายภาพไปใช้ในเชิงโฆษณาชวนเชื่อในประเทศ แต่บางฝ่ายเชื่อว่ามันคือการซ้อมรบจริงจัง เพื่อตอกย้ำว่าเขมรยังมีหมัดเด็ดที่ซ่อนอยู่ครับพี่น้องชาวไทย ถ้าเราลองย้อนประวัติศาสตร์ SAM-3 เคยถูกใช้งานจริงในสงครามตะวันออกกลางยุคอียิปต์ซีเรีย ยิงสู้กับอิสราเอลมาแล้ว และมีผลงานที่พอใช้ได้ในยุคนั้น แต่พอมาถึงปัจจุบันมันกลายเป็นของโบราณไปแล้วค่ะ เครื่องบินรุ่นใหม่มีระบบ Electronic Warfare กวนสัญญาณเรดาร์จนแทบไร้ผล แต่กัมพูชาก็ยังหยิบมาอวด เหมือนกับการยกดาบสนิมมาขู่ปืนกลนั่นแหละครับท่านผู้ชม คำถามสำคัญคือ เขมรจะเอาของเก่ามาขู่ไทยเพื่ออะไร เพื่อแสดงต่อคนในชาติว่าพวกเขายังแกร่ง เพื่อกดดันการเจรจาชายแดน หรือเพื่อเรียกความสนใจจากมหาอำนาจให้เข้ามาหนุนหลัง ไม่ว่าข้อไหนมันสะท้อนให้เห็นว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมเล็ก แต่คือการเดินหมากที่อันตราย ขณะเดียวกัน ไทยเองก็ไม่ได้ประมาท เรามีทั้งกริปเปน F-16 บล็อก 50/52 และระบบเรดาร์ตรวจจับที่เหนือกว่ามาก แต่สิ่งที่ต้องจับตาคือ หากเขมรยังเล่นเกมอันตรายแบบนี้ต่อไป ความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุทางทหารมันมีสูงมากครับพี่น้องชาวไทย และที่สำคัญ การที่กัมพูชาเอาของต้องห้ามออกมาใช้นั้น เท่ากับเป็นการท้าทาย UN ต่อหน้า ถ้าองค์กรสหประชาชาติยังนิ่งเงียบอยู่ โลกจะมองว่า UN ล้มเหลวอีกครั้ง หรือไม่ก็เลือกปิดตาข้างเดียว เพราะประเทศเล็กๆ อย่างกัมพูชาไม่ใช่ผู้เล่นที่มีผลประโยชน์ใหญ่พอจะกดดันได้ คำถามคือ แบบนี้เรียกความยุติธรรมได้จริงหรือครับท่านผู้ชม เรื่องราวกำลังเข้มข้นขึ้นทุกทีครับ และนี่อาจจะเป็นเพียงแค่ฉากเปิดของละครการเมืองและการทหารที่ชายแดนไทยกัมพูชา บอกได้เลยว่าถ้าไฟปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ มันจะลุกลามเร็วกว่าที่คิดแน่นอนครับพี่น้องชาวไทย
สิ่งที่กัมพูชากำลังทำไม่ใช่เพียงการโชว์แสนยานุภาพเก่าๆ เพื่อข่มขู่ไทยเท่านั้น แต่ยังส่งผลสะเทือนในหลายมิติ ตั้งแต่ความมั่นคงเศรษฐกิจไปจนถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพราะชายแดนไทยกัมพูชาไม่ใช่เพียงพื้นที่ปะทะทหาร แต่ยังเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจและการเมืองของทั้งภูมิภาคครับท่านผู้ชม ผลกระทบด้านความมั่นคง การที่กัมพูชางัดเอา SAM-3 ออกมาขู่ เท่ากับเป็นการเปิดเกมสงครามประสาทโดยตรงกับไทย แม้เราจะมีกริปเปนและ F-16 ที่เหนือกว่ามาก แต่สถานการณ์แบบนี้ทำให้ทหารไทยต้องเพิ่มการลาดตระเวน เพิ่มเที่ยวบินสอดแนม และเพิ่มงบประมาณป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งย่อมสร้างภาระมหาศาลครับพี่น้องชาวไทย ลองคิดดูครับ เพียงแค่กัมพูชาเอาของโบราณออกมาโชว์ ไทยก็ต้องระดมทรัพยากรนับพันล้าน เพื่อเตรียมรับมือ มันคือเกมถ่วงที่ทำให้เราเสียพลังไปโดยไม่จำเป็นครับ ผลกระทบด้านเศรษฐกิจ ชายแดนไทยกัมพูชามีมูลค่าการค้าหลายหมื่นล้านบาทต่อปี การที่สถานการณ์เริ่มตึงเครียดทำให้พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่หวาดกลัว นักลงทุนต่างชาติชะลอแผน และแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวที่เคยเดินทางไปฝั่งกัมพูชา ก็เริ่มลังเล เพราะไม่มั่นใจในความปลอดภัยครับท่านผู้ชม อย่าลืมว่าเศรษฐกิจไทยเองก็พึ่งพาการท่องเที่ยวสูง การที่ชายแดนร้อนแรงบ่อยๆ ส่งผลโดยตรงต่อภาพลักษณ์ความมั่นคงของประเทศ นี่คือผลสะเทือนที่มองไม่เห็น แต่แรงกว่ากระสุนปืนเสียอีกครับพี่น้อง ผลกระทบต่อภูมิภาค สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่แค่ไทยกับกัมพูชา แต่คือเพื่อนบ้านในอาเซียนที่จับตามองอยู่ เพราะการเคลื่อนไหวของกัมพูชาอาจกลายเป็นแรงดึงมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง จีนอาจใช้โอกาสนี้เข้ามาหนุนหลังเขมร ขณะที่สหรัฐอาจเลือกยืนข้างไทยและพันธมิตร เวียดนามเองก็คงไม่อยู่เฉยเพราะมีประวัติขัดแย้งกับกัมพูชามายาวนาน ถ้าไฟลามทุ่งจริงๆ ชายแดนไทยกัมพูชาอาจกลายเป็นสมรภูมิใหม่ของมหาอำนาจที่เข้ามาห้ำหั่นกันผ่านตัวแครงครับท่านผู้ชม
เกมการเมืองเบื้องหลัง คำถามที่น่าสนใจที่สุดก็คือ กัมพูชาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร สร้างกระแสชาตินิยมภายในประเทศ ทุกครั้งที่รัฐบาลกัมพูชาถูกกดดันเรื่องเศรษฐกิจหรือการเมือง ก็มักใช้ภัยจากไทยมาเบี่ยงเบนความสนใจ ต่อรองบนโต๊ะเจรจา การโชว์กำลังแบบนี้อาจไม่ใช่เพื่อรบจริง แต่เพื่อกดดันไทยให้ยอมอ่อนข้อในบางประเด็น เช่น พื้นที่พิพาทหรือผลประโยชน์ชายแดน ส่งสัญญาณถึงต่างชาติ กัมพูชาอาจหวังว่าการงัด SAM-3 ออกมาจะทำให้มหาอำนาจสนใจและยื่นมือเข้ามาหนุนหลัง ทั้งหมดนี้คือการเดินหมากทางการเมืองที่ใช้กองทัพเป็นเพียงเครื่องมือสร้างภาพมากกว่าพลังรบจริงครับพี่น้อง แล้วไทยควรทำอย่างไร สำหรับไทยการตอบโต้ด้วยการใช้กำลังทันที อาจไม่ใช่คำตอบที่ฉลาดที่สุด เพราะจะเข้าทางกัมพูชาทันที สิ่งที่ไทยควรทำคือ ยกระดับการข่าวกรองเพื่อตรวจสอบว่า SAM-3 ใช้งานได้จริงหรือเป็นแค่ของโชว์ ใช้พลังการทูตกดดันกัมพูชาผ่านเวที UN และอาเซียน และที่สำคัญที่สุด สร้างความเชื่อมั่นในประเทศ ไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนกจนกระทบเศรษฐกิจ เพราะอย่าลืมว่าการรบด้วยปืนอาจเจ็บไม่กี่คน แต่การรบด้วยข่าวและภาพลักษณ์ อาจทำให้ประเทศทั้งประเทศเสียหายมหาศาลครับท่านผู้ชม สถานการณ์ตรงนี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่เกมชายแดนธรรมดา แต่คือหมากการเมืองระดับภูมิภาคที่ใครพลาดเพียงก้าวเดียว
หลังจากที่เสียงวิจารณ์ดังระงมทั่วภูมิภาค ประเด็น SAM-3 ที่ถูกกัมพูชางัดขึ้นมาใช้อีกครั้ง ก็ยิ่งกลายเป็นเรื่องราวที่ทั้งโลกกำลังจับตา หลายประเทศเริ่มออกมาสงสัยว่า เหตุใดอาวุธที่เคยถูกสั่งทำลายตามมติของสหประชาชาติ ถึงได้กลับมาปรากฏตัวบนสนามรบชายแดนไทยกัมพูชาอีกครั้ง มันเป็นเรื่องบังเอิญที่ของเก่าหลุดรอดการตรวจสอบ หรือจริงๆ แล้วนี่คือแผนที่ซ่อนอยู่ลึกในชั้นการเมืองครับท่านผู้ชม ภาพถ่ายดาวเทียมบางชุดที่หลุดออกมา ยิ่งสร้างแรงกดดัน เพราะแสดงให้เห็นฐานยิง SAM-3 ที่ถูกพรางตัวไว้ในพื้นที่ป่า และมีการเคลื่อนไหวของกำลังพลรอบๆ อย่างผิดสังเกต นั่นหมายความว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่เศษซากของสงครามเย็น แต่ยังถูกเก็บรักษาไว้ และอาจถูกบูรณะให้กลับมาใช้งานได้จริง ๆ ครับพี่น้องชาวไทย คำถามคือ ทำไมกัมพูชาต้องเสี่ยง หลายฝ่ายเชื่อว่านี่คือการเล่นเกมทางการเมืองภายใน ที่ผู้นำต้องการสร้างภาพลักษณ์ความแข็งแกร่ง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเศรษฐกิจและสังคมภายในประเทศ การโชว์ SAM-3 ต่อหน้าสื่อจึงเปรียบเสมือนการประกาศว่า เรายังมีเขี้ยวเล็บ แม้จะเป็นของเก่าก็ตามครับท่านผู้ชม แต่ปัญหาที่ตามมาคือการละเมิดพันธกรณีต่อ UN นั้นไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะเมื่อใดที่กัมพูชาถูกจับได้ว่าฝ่าฝืนจริง ๆ อาจเผชิญมาตรการกดดันทางการเมืองและเศรษฐกิจจากนานาชาติ ที่รุนแรงกว่าที่คาดคิด ยิ่งถ้าประเทศเพื่อนบ้านออกมาเรียกร้องตรวจสอบอย่างจริงจัง เรื่องนี้อาจไม่ใช่แค่ข่าวในภูมิภาค แต่จะกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกทันทีครับพี่น้องชาวไทย อีกมุมหนึ่ง นักวิเคราะห์มองว่านี่อาจเป็นเพียงสงครามจิตวิทยาเท่านั้น การงัด SAM-3 ออกมาแสดงไม่ได้หมายความว่ามันพร้อมใช้งานเต็มประสิทธิภาพ แต่อาจถูกใช้เพื่อขู่ไทย ให้รู้สึกว่าหากรบจริง จะไม่ง่ายเหมือนที่คิด คล้ายกับการชูหมัดขู่ แม้รู้ว่าหมัดนั้นไม่ได้หนักเท่าเดิม แต่ก็ยังทำให้คู่ต่อสู้ลังเลได้ครับท่านผู้ชม อย่างไรก็ตามกองทัพไทยเองก็ไม่ได้ประมาท จากแหล่งข่าวใกล้ชิดรายงานว่า ไทยยังคงจับตาความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด พร้อมปรับยุทธวิธีรับมือทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์ที่ทันสมัยกว่า การลาดตระเวนทางอากาศที่ถี่ขึ้น หรือแม้กระทั่งการนำเครื่องบินกริปเปนและ F-16 ที่ยังประจำการบางส่วน ขึ้นซ้อมบินเพื่อแสดงกำลังเช่นกันครับพี่น้องชาวไทย สิ่งที่น่าคิดต่อคือ ถ้า SAM-3 ถูกยิงจริง ๆ ในศึกสมัยใหม่ มันจะเอาอยู่ไหม เพราะโลกปัจจุบันไม่ได้เหมือนยุค 70 หรือ 80 อีกแล้ว เครื่องบินยุคใหม่ มีระบบหลบหลีก เรดาร์ก้าวหน้า และอาวุธตอบโต้ที่เฉียบคมกว่าเดิมหลายเท่า SAM-3 จึงอาจเป็นแค่เสือกระดาษที่เสียงดัง แต่ไร้พิษสงครับท่านผู้ชม แต่ถึงอย่างนั้นประเด็นนี้ก็ทำให้โลกเห็นว่า ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังไม่จบลงง่ายๆ และทุกก้าวของกัมพูชายังคงเป็นสิ่งที่สังคมโลกต้องเฝ้ามอง เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องปืนใหญ่กับขีปนาวุธ แต่เป็นเรื่องศักดิ์ศรี ความน่าเชื่อถือ และเกมการเมืองที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ครับพี่น้องชาวไทย
ฝากพี่น้องชาวไทยกดซับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆ ไป ขอขอบพระคุณทุกๆ ท่านมากๆ ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ